ฝ้ากระรอยสิวมีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใสหลังจากที่ทำก็รู้สึกว่ารูขุมขนก็กระชับขึ้นตื้นขึ้นรอยมันเริ่มลดลงแต่งหน้าติดขึ้นด้วยค่ะรู้สึกโอเคมากประทับใจเครียดมากเพราะว่าเนิร์ดเป็นคนที่แบบว่าเป็นสิวใช่ไหมคะพอเราเป็นสิวมันก็เกิดการทิ้งรอยพอทิ้งรอยเนี่ยมันก็จะเครียดกับสายงานของเราเราต้องใช้หน้าเนิร์ดต้องแต่งหน้าทุกวันแล้วรอยสิวเนี่ยมันก็ไม่หายปัญหานี้นะคะก็คือว่าเนิร์ดเนี่ยทำงานทุกวันใช่ไหมคะแล้วเนิร์ดก็ต้องแต่งหน้ามันเหมือนว่าเรา clean หน้าไม่สะอาดด้วยแล้วมันก็สะสมมาทำให้เราเกิดสิวพอเราเกิดสิวเกิดรอยสิวมันก็จะมีฝ้ากระแล้วก็ทำให้หน้าไม่กระจ่างใสเพราะว่าเนิร์ดก็ต้องสู้กับแดดด้วยบางทีเราออกไปถ่ายงานนอกสถานที่เราก็ต้องสู้กับแดดก็เลยมีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำด้วยตอนแรกเนิร์ดก็เห็นรีวิวค่ะแต่เราก็ยังไม่มั่นใจว่ายังไงแล้วทีนี้ก็มีเพื่อนที่เขาเคยมาทำเขาก็แนะนำค่ะว่าลองดูดีดีนะแล้วก็ดูจากที่เพื่อนที่ทำเสร็จแล้วเงี้ยค่ะแล้วเนิร์ดก็เลยลองมาทำครั้งที่1ครั้งที่2ก็รู้สึกโอเคเราก็เลยว่ามั่นใจ The Touch Clinic ค่ะหลังจากที่ทำก็รู้สึกว่าหน้ามันจะดูแบบว่ากระชับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ 100% เพราะว่าเราเพิ่งทำครั้งแรกใช่ไหมคะแต่ว่าก็รู้สึกว่าหน้าดูลื่นๆอย่างเงี้ยค่ะพอครั้งที่2ใช่ไหมคะก็เห็นได้ชัดว่ารอยมันเริ่มลดลงเรื่อยๆเพราะว่าเนิร์ดก็เป็นรอยหนักเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะรักษาแล้วครั้งเดียวหายหลังจากทำครั้งที่3ก็เริ่มรู้สึกว่ารอยเรามันก็หายอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าเราก็จะมีการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไว้อย่างเงี้ยค่ะมันจะเพิ่มความกระจ่างใสขึ้นจากที่หน้าเราแบบหมองคล้ำมันก็จะทำให้เราแต่งหน้าติดขึ้นด้วยค่ะอันนี้ก็คือรู้สึกโอเคมากประทับใจที่มั่นใจนะคะเพราะว่าครั้งที่2เนี่ยมันก็คือเห็นผลรูขุมขนก็คือแบบว่ากระชับขึ้นนะคะตื้นขึ้นเนิร์ดก็เลยรู้สึกว่าโอเคเนิร์ดมั่นใจก็เลยกลับมาทำรอบที่3ค่ะก็แต่งหน้าติดทนขึ้นค่ะแล้วก็รอยมันก็ไม่ได้ชัดเหมือนแต่ก่อนค่ะเวลาเราไปถ่ายงานพี่ๆช่างกล้องเขาก็รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นนะจากที่เราเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นไม่เปลี่ยนใจค่ะก็คือติดใจคุณหมอก็คือแนะนำดีมากค่ะก็มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องแบบว่ากังวลว่าจะติดปัญหาอะไรเราค่อยๆแบบว่าถามพี่เขาปรึกษาเขาก็จะให้คำแนะนำว่าเราต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้นะคะใครที่มีปัญหาผิวหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นรอยสิวหรือว่าสิวต่างๆหรือว่าในเรื่องอื่นๆนะคะก็ The Touch Clinic นะคะตอบโจทย์ทุกปัญหาแน่นอนค่ะลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอกันได้นะคะ บ๊ายบาย